안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของ Girl Group วงใหม่นะครับที่กำลังจะเดบิวต์และตอนนี้เนี่ยมาจากรายการ Survival จาก HYBE นั่นเองนะครับนั่นก็คือ ILLIT นั่นเองนะครับถ้าหากอ่านออกเสียงชื่อผิดไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน ILLIT เนี่ยก็เป็นวง Girl Group นะครับที่มาจากรายการ Survival ของ HYBE นั่นเองนั่นก็คือ R U Next นะครับในตอนนี้เนี่ยได้มีการประกาศออกมาแล้วสำหรับ member ที่ผ่านการเข้ารอบนะครับแล้วก็ถูกคัดเลือกได้เดบิวต์ให้อยู่ในวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่จะเดบิวต์อย่างเป็นทางการเนี่ยในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับก็เป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากรายการ Survival R U Next ในตอนนี้เนี่ยประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ member เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ หก คนนะครับจากในตอนแรกแฟนๆก็แบบเอ๊ะจะเดเจ็ดคนหรือเดเท่าไหร่นะปกติแล้วเนี่ย HYBE จะไม่ค่อยมีเลขคู่สักเท่าไหร่เลยครับเดบิวต์ส่วนใหญ่จะเป็นเลขคี่หมดเลย ครั้งนี้วงใหม่มาในจำนวน member หก คน ซึ่งก็เป็นเลขคู่ด้วยแฟนๆบอกว่าแปลกใหม่แล้วก็น่าติดตาม เรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีใครจากการเข้าแข่งขันในรายการ R U Next นั้นที่ได้เดบิวต์ในวง ILLIT นี้กันบ้างนะครับ เริ่มกันที่คนแรกเลยนั่นก็คือวอนฮีนั่นเองนะครับ ตามมาด้วยอีกหนึ่งสาวยองซอนะครับ member คนที่ สาม คือ MINJU member คนที่ สี่ ก็คือIROHAนะครับและ member คนที่ ห้า นั่นก็คือ MOKA นั่นเองนะครับและ member คนสุดท้ายของวงคือยุนอานั่นเองนะครับนี่ก็คือ member หกคนใน ILLIT นะครับวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่มาจากรายการ Survival R U Next นั่นเอง เป็น หก คนที่หลายๆ คนเนี่ยเชียร์แล้วก็ลุ้นให้เข้ารอบสุดๆนะครับ ครั้งนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ประกาศรายชื่อคนที่ได้เดบิวต์และแน่นอนว่าวงนี้เนี่ยจะต้องไปอยู่ในเกิร์ลกรุ๊ปของ Gen ห้า นะครับ เป็น gen ใหม่หลังจากนี้นั่นเอง ตอนนี้ทางค่ายยังไม่ได้ปักวันเดบิวต์อย่างเป็นทางการ แต่เชื่อเลยว่าเร็วๆนี้เราจะได้เจอกับ ILLIT แน่นอนนะครับจำนวน member หก คนนี้นะครับก็จะมีเกาหลี member เกาหลี สาม คน แล้วก็มี member ชาวญี่ปุ่นอยู่ สอง คนนั่นเองนะครับ พี่ใหญ่สุดของวงเนี่ยก็จะเป็นวอนฮีซึ่งแฟนๆบอกว่าทั้ง หก คนนี้เนี่ยมีอะไรที่คล้ายกัน แล้วก็ทุกคนเนี่ยดูไปในทิศทางเดียวกัน ดูเป็นวงเดียวกัน และสามารถที่จะเดบิวต์นะครับอยู่ในวงที่มีคอนเซปต์ที่หลากหลายได้ สามารถเปลี่ยนแปลงคอนเซปต์เนี่ยไปได้มากมายเลยจะสวยจะน่ารักจะเท่จะเซ็กซี่จะ fierce ทุกอย่างเนี่ยทั้ง หก คนสามารถทำได้หมดเลย ลงตัวดีมากๆ แล้วก็น่าลุ้นสุดๆ ว่าการเดบิวต์ครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับในตอนนี้แฟนๆก็ออกมาร่วมแสดงความยินดีกับทั้ง หก member แล้วก็รอดูนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยทางค่ายจะจัดการยังไงต่อกับวงใหม่ล่าสุดเลยที่กำลังจะเดบิวต์หรือว่าเปิดตัวมาจากรายการ Survival ของทาง HYBE นั่นเอง ทุกคนที่ดูรายการกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างทั้ง หก คนนี้ทุกคนโอเคหรือเปล่านะครับ สมมงมากไหม หรือว่าอยากเห็นคอนเซปต์แบบไหนจากทั้ง หก สาว ILLIT มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ Girl Group จากรายการ Survival R U Next ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ในตอนนี้ก็ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วว่าใครกันบ้างที่ได้เดบิวต์นะครับ หก สาวแสนสวยนะครับเข้าไปอยู่ใน ILLIT เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงมารอการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับของการเดบิวต์จาก ILLIT กัน ครั้งนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับ อันยอง